ถ้า Maleficent กำกับโดยพจน์อานนท์
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
วิ่งวับได้เฮี้ยมาก
ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยนะคะว่าคุณน่ะชื่ออะไร ฉันแพนเค้กค่ะ
ผมชื่อแท่งทองครับ
แท่งทอง
ถ้าอยากให้ผมเล่นน้ำถอดเสื้อผ้าให้ผมสิครับ
จริงเหรอ
อีแพ้เค้ก เนี่ยเหรอธุระของมึงอ่ะ
เจ๊ขา
อีเด็กเมื่อวานซืนนี่บ้างนะไม่ใช่ซ่องอีเวงหน้าซื่อใจล่างแกออกจากบ้านฉันไปเลยนี่นะอีชักคลี
ขอบคุณมากนะคะ ที่คุณเรียกฉันว่าช็อกโกแลตหนูจะตั้งชื่อมันว่า อีแต๋ว
นั่นมันชื่อกู
ชื่อตุ๊กตาหนูอีแต๋วอีตอแหล
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
เร็ว
มึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องสิอีสัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ